สวัสดีครับผมพบกับผมป๊อกบ้านปูน Official อีกครั้งหนึ่งครับกับเส้นทางของ YouTube Channel นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับผมจะขอบคุณทุกคลิปเลยเพราะว่ามันมีความหมายแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนั้นได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับช่องของผมป๊อกบ้านปูน Official ตอนนี้ผู้ติดตาม 16,000 นิดๆแล้วนะครับก็ดีใจมากนะครับสำหรับผู้ติดตามที่กดติดตามเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีการตัดต่อหรือว่าทำ sound หรือว่าทำหน้าปกสวยๆเลยทุกคนที่เข้ามาติดตามเพราะว่ารักและชอบผลงานของผมจริงๆนะครับต้องขอบคุณจริงๆที่ทุกคนนั้นชื่นชอบผลงานนะครับและถ้ามีข้อเสียตรงไหนนะครับอยากให้ผมเพิ่มเติมก็แนะนำเข้ามาได้นะครับส่วนเรื่องตัดต่อหรือว่าหากล้องดีๆกล้อง GoPro หรือว่าทำปกทำ sound สวยๆอ่ะ ผมต้องบอกตรงนี้เลยว่าผมยังทำไม่เป็นนะพูดง่ายๆว่ากูยังควายอยู่ <laughs> นะก็จะพยายามทำด้วยมือถือเครื่องเดียวแบบเรียวๆแบบนี้ไปก่อนนะครับต้องขอบคุณจริงๆสำหรับกำลังใจนะครับและคลิปนี้เป็นคลิป special อีกหนึ่งคลิปคลิปพิเศษเพราะว่าเราไม่ได้มารีวิวรถคลิปนี้จะเป็นคลิปการรีวิวเรื่องล้อนะครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับสำหรับสายล้อเนี่ยหลายคนก็มีหลากหลายยี่ห้อตั้งแต่ตลาดล่างๆพวก S ตองExcel Com นะฮะแต่ว่า S ตองนี่ดีมากเลยนะแนะนำนิดนึง <laughs> DID นะครับแต่ถ้าที่สุดของล้อเนี่ยต้องนึกถึงว่าโมลาดสเปนหรือว่าอาร์กอนสเปนถือว่า มันเป็นล้อที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะครับที่อยากจะได้มาครอบครองนะครับวันนี้เลยอยากนำเสนอล้อโมลาดหรือว่าอาร์กอนสเปนแท้นะครับแล้วก็แนะนำว่าแท้ดูยังไงเทียมดูยังไงนะครับเดี๋ยวจะมีข้อเปรียบเปรยให้ดูเลยเพราะว่าผมอยู่ที่ร้านช่างจ้อยลาดพร้าวที่นี่มีล้อทรง A แท้ปี 2010 ปีที่ได้รับความนิยมสูงสุดในบรรดาล้อทั้งหมดนะครับที่ซื้อขายกันในตลาดในขณะนี้นะครับล้อทรง A ปี 10 โมลาถือว่าฮอตสุดฮิตสุดแล้วนะครับมีล้อแท้มือหนึ่งเลยนะครับอยู่4วงนะครับแล้วก็มีล้อสำเนา อีกให้ดูเปรียบเทียบให้เห็นกันเลยว่าแตกต่างกันยังไงทำไมดูยังไงถึงแท้ดูยังไงถึงเทียมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษจริงๆนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณ เจ๊หรือว่าสีภรรยาของช่างจ้อยด้วยที่ถือกล้องถ่ายคลิปให้นะครับแล้วก็อยากจะให้เจ๊ถืออีกแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวผมจะนำเสนอแล้วพูดไปเยอะแล้วนะครับไม่ต้องเสียเวลาครับเพื่อนๆนะครับผมจะให้ดูล้อเทียมก่อนแล้วว่าล้อสำเนานะฮะเจ๊เข้ามาใกล้นิดนึง
ได้ได้ ครับโอเค
เจ๊ดูเลยนี่คือล้อสำเนา นะครับล้อสำเนาคืออยากจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ผิดนะถ้าคนจะซื้อล้อสำเนาใส่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะต้นทุนคนเราในการแต่งรถมันมีไม่เท่ากันบางคนเงินเยอะก็ซื้อของแท้บางคนเงินน้อยก็ซื้องานสำเนาไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับแต่ถ้ามีเงินซื้อมีกำลังพอแนะนำให้ซื้อของแท้ถามว่าทำไมอะพี่หนึ่งเลยมันสวยสองมันมีคุณค่าทางจิตใจสามมันช่วยเราได้ตอนที่เราไม่มีเงินนะฮะเราสามารถขายได้สำหรับล้อแท้แต่นี่ล้อสำเนาก็ถือว่าทำได้ดีนะครับล้อรุ่นนี้เป็นล้อทรง A นะครับสองกษัตริย์ ทรง A ดูยังไงก็คือตรงนี้มันจะเป็นทรง A เห็นไหมเหมือนตัว A ภาษาอังกฤษมันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆห้าเหลี่ยมประมาณนี้นะครับ1 2 3 4 5นะครับห้าเหลี่ยมอย่างนี้เขาเรียกทรง A นะครับทรง A โมลาดนะครับมันจะสกรีนเลยว่าเลเซอร์มาเลยว่า ไหนเอ่ยรุ่นนี้ไม่มีนะไม่มีสกรีนมีตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เขียนว่าอาร์กอนสเปนนะครับ ล้อรุ่นนี้ดูง่ายถ้าล้อแท้เนี่ยจะไม่มีเลเซอร์ตรงนี้นะครับจะไม่มีโลโก้ตรงนี้ถ้าเป็นสองกษัตริย์แท้จะมีเลเซอร์ด้านข้างอย่างเดียวเขียนว่าโมลาดสเปนนะครับ17 คูณ 1.40 LCN 5/10 อะไรพวกนี้ MTS DOT อะไรพวกนี้แล้วก็เป็น ROP นะครับรหัสย่อแต่รุ่นนี้ไม่มีนะครับมีแค่เลเซอร์ตรงนี้คำว่าอาร์กอนอย่างเงี้ยดูง่ายเลยถ้าเป็นลายนี้นะครับล้อเทียมจะมีเลเซอร์ถ้าล้อแท้เลเซอร์ตรงนี้ไม่มีมันจะเรียบไปเลยนะครับแล้วก็ข้อแตกต่างอีกหนึ่งอย่างก็คือล้อสีของสีทองเนี่ยนะครับถ้าเป็นล้อแท้มันจะมันเงาแล้วก็วาว แบบลื่นๆวิบวับวิบวับแต่ถ้าล้อเทียมเนี่ยมันจะทำไม่ได้นะทำไม่เหมือนนะครับมันจะออกทองอ่อนๆไม่เข้มเท่าแล้วก็ความเงาความมันของเนื้อจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้มันจะดูแห้งๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือขอบตรงนี้ครับ ถ้าเป็นล้อแท้ตรงนี้จะบางนะฮะ เส้นลึกอย่างนี้เหมือนกันตัวนี้ทำเหมือนนะเส้นลึกนะครับแต่ว่าขอบตรงนี้จะหนาอยู่ถ้าเป็นล้อแท้ขอบตรงนี้จะบางนะครับ นะฮะล้อแท้บางและอีกหนึ่งอย่างเลยที่อยากให้สังเกตคือทรงนะฮะทรงล้อถ้าเป็นล้อสำเนามันจะเป็นสันๆเหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะฮะหมายถึงว่าทรงมันจะตั้งขึ้นมานะครับมันจะเหลี่ยมๆทื่อๆขึ้นมาแต่ถ้าเป็นล้อแท้เนี่ยมันจะออกมนๆหมายถึงว่าจะเป็นเทๆเป็นทรงเอเอียงๆเหมือนแบบสี่เหลี่ยมคางหมูอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้มันจะแทงขึ้นมาตรงมันด้านไปนิดนึงนะฮะนี่คือข้อสังเกตนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ดูล้อแท้นะครับให้เทียบดูกันเลยนะฮะ เราได้ล้อของช่างจ้อยนะต้องขอบคุณช่างจ้อยด้วยนะคนบ้าอะไรซีล้อไว้เต็มเลยนะ ซึ่งมันไม่มีผลิตแล้วนะครับปี 2010 อันนี้คือล้อแท้แรปไว้นะฮะ แรปไว้ในห่อเลยนะครับถ้ามีที่นี่มีแรปเนี่ยผมจะรื้อออกมาให้ดูรื้อแรปออกมาดูแล้วแรปใหม่แต่มันไม่มีแรปก็เลย มีใช่ไหมฮะอ้าวมีถ้างั้นผมรื้อเลย ไม่บอกจ้อยด้วย ด่าช่างมันเดี๋ยวมันก็หายโกรธนะครับรื้อให้ดูเพื่อเป็นแฟนเลยนะฮะแกะเลยฮะแล้วเดี๋ยวแรปใหม่ นะฮะ แรปเลยฮะแกะเลยฮะ เดี๋ยวให้ดูข้อแตกต่างกันจะๆเลยฮะ ว่าล้อแท้ต่างกับล้อเทียมยังไงอันนี้อยากนำเสนอเพื่อเป็นเกร็ดความรู้นะครับ นะฮะต้องขอบคุณช่างจ้อยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีล้อให้ดูจะๆเลยแล้วก็เป็นมือหนึ่งด้วย หลายๆคนมาจีบนะอย่านะห่วงยิ่งกว่าเมียอีกบอกเลย <laughs> นะคนบ้าอะไรมีล้อทรงเอมือหนึ่งนะฮะซื้อเก็บไว้หมดนะ ครับแล้วใส่รถก็ไปหลายคันด้วยเหมือนกันนะ ดูนะผมแกะให้ดูจะๆเลยนะนี่คือล้อแท้จากสเปนเลยนะฮะซื้อมาจากเฮียเม้งนะครับเฮียเม้งที่ โรงพยาบาลกลางนะครับโรงพยาบาลกลาง นะฮะโอเคออกแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บให้โอเคท่านผู้ชมครับนี่คือล้อแท้ ให้ดูโดยรวมก่อนนะฮะ นะดูโดยรวมก่อนนี่นะประมาณนี้เลย นะครับล้อแท้นะครับ อ่ะขยับเข้ามานี่คือล้อสำเนาสังเกตดีๆฮะเห็นไหมฮะ สีไม่เหมือนสีคล้ายแต่ว่าความเงาความหนาความนวลเนี่ยไม่เหมือนนะครับทรายก็ไม่เหมือนทรายเนี่ยจะขาวเลยนะครับละเอียดขาวอันนี้จะออกเทาๆเห็นไหมฮะเห็นไหม ชัดเจนทรงล้อเห็นไหมฮะทรงล้อไอ้ตรงเหลี่ยมๆนะฮะ ตรงนี้จะเป็น taper องศามันจะเอียงนะอันนี้จะทื่อๆน่าจะแคบกว่า เนี่ยดูง่ายๆเลย นะครับดูง่ายๆเลย แล้วดูขอบล้อนะฮะ ขอบล้อตรงนี้จะบางอันนี้จะหนาเป็นสันไอ้ตรงนี้ขอบเนี้ยเห็นนะจะออกมา taper จะบางๆนะครับเวลาใส่ยางเนี่ยโผล่นิดเดียวนะครับอันนี้ล้อสำเนามันจะหนากว่า นะครับและที่สำคัญเนี่ยตรงนี้ เลเซอร์นะฮะอันนี้ล้อสำเนา เลเซอร์ตรงนี้มีตรงนี้แต่ล้อแท้สองกษัตริย์ปี2010ไม่มีเลเซอร์ ทั้งวงนะฮะไม่มีเลเซอร์ เห็นไหมฮะจะมีเลเซอร์ตรงนี้ครับ นะฮะเลเซอร์ตรงนี้เขียนว่าโมลาดสเปนสังเกตดีๆครับมีตัวที่ทำเหมือนเหมือนกันก็คือทำเลเซอร์แบบนี้แล้วไม่มีเลเซอร์ตรงโลโก้เหมือนกันทำแบบนี้เลยเหมือนกันนะครับแต่จะต่างกันตรงที่ ฟอนต์ขนาดฟอนต์นะฮะความยาวนะฮะแล้วก็ลักษณะของฟอนต์ตัวหนังสือจะไม่เหมือนนะครับสังเกตดีๆคำว่าสเปนเนี่ยมันจะมีข้อสังเกตให้ดี SP จะติดกัน AIN จะห่างกัน เห็นไหม มันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมสเปน โอเคแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์นะครับเลเซอร์ขาวแบบนี้ฟอนต์แบบนี้นะครับรูปไปจะเหมือนแบบนูนขึ้นมานิดเดียวจะไม่ได้ตัวไม่ใช่ตัวต่อนะครับจะเป็นเลเซอร์นูนขึ้นมานิดเดียวบางคนทำเลเซอร์เหมือนกันแต่มันจะนูนหนาสัมผัสรูปไปแล้วเนี่ยมันจะคมๆบาดมือแต่ล้อแท้เนี่ยมันจะแบบขาวชัดแล้วก็ไม่บาดมือนะครับถ้าแบบเจอล้อที่มันเหมือนมากๆนะครับให้ดูอย่างนี้เลยและสีเนี่ยยังไงก็ไม่เหมือน เนี่ยความวาวของมันของทองเนี่ยนะฮะไม่เหมือน นะไม่เหมือนเลยอันนี้ติ๊กเกอร์แท้อันนี้แท้มือหนึ่งนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นกำไรท่านผู้ชมนะเนี่ยได้ดูล้อแท้มือหนึ่งนะครับนี่คือข้อแตกต่างระหว่างล้อเทียมกับล้อแท้นะครับ ชัดเจนเลยนะฮะชัดเจนมากๆถ้าดูกันอย่างเงี้ยเห็นจะๆเลยนะครับแต่ถ้าดูเปล่าๆอาจจะดูไม่รู้ให้ดูที่เลเซอร์นะครับแล้วก็ความมันของสี นะฮะนี่คือล้อแท้นะครับอันนี้คือล้อเทียมและที่สำคัญเนี่ยนะฮะช่างจ้อยไม่ได้มีแค่นี้นะครับยังมีหลายลายนะครับ หนูฝากไว้หน่อยลูกถือไว้นิดนึงโอเคพอไอ้ลุงไม่อยากวางนะฮะเป็นพ่อเฉยเลยกูนี่คือล้อลายใบพัดใหญ่ ปี2010เหมือนกันนี่เลเซอร์เห็นไหมฮะ เลเซอร์เหมือนกันเลยนะฮะตัวหนังสือคำว่าสเปนเหมือนกันนะฟอนต์เดียวกันนะครับ MTS ตรงนี้ ย่อมาจากเม้งเต็กเสงนะครับอันนี้ผมแนะนำเป็นความรู้นะฮะเม้งเต็กเสงนะครับอันนี้นะฮะแนะนำเป็นความรู้นะครับส่วน ROP EDOT เนี่ยผมไม่รู้แล้วนะฮะ5/10 คือผลิตเดือน5ปี10นะครับแล้วก็ 1.40 คูณ17 คือความกว้าง 1.4 ขอบ 17 36 ทีคือจำนวนของหมุดซี่ลวด 36 ซี่นะฮะ 36 ทีนะครับโมลาดคือรุ่นคือยี่ห้อโมลาดสเปนสมัยก่อนจะเป็นอาร์กอนนะครับตอนนี้เป็นโมลาดสเปนนี่คือลายใบพัดนะครับสีนวลนะฮะ แต่ตรงนี้จะมีถ้าเป็นลายอื่นถ้าเป็นลายสองกษัตริย์เนี่ยจะไม่มีเลเซอร์ตรงนี้อย่างเดียวถ้าเป็นลายอื่นจะมีนะครับทุกลายนะฮะลายใบพัดลายหมากรุกลายลูกศรลายไข่ปลาลายจตุคาม ลายหมากรุกนะครับจะมีตรงนี้หมดแต่สองสีอย่างเดียวที่ไม่มีนะครับอันนี้บอกให้ชัดเจนนะฮะ นี่คือลายใบพัดใหญ่นะครับแล้วเดี๋ยวดูนะครับลายจตุคาม จตุคามนะครับอันนี้เป็นลายจตุคามมือหนึ่งแต่อันนี้เป็นล้อปี11แล้ว นะครับตัวหนังสือจะใหญ่กว่าเห็นไหม จะต่างกันแล้วอันนี้แท้เหมือนกันแต่ว่าฟอนต์ไม่เหมือนกันแล้ว อันนี้จะใหญ่กว่าเห็นไหมคำว่าโมลาดตรงนี้จะใหญ่กว่าตัวจะสูงกว่า ชัดเจนนะฮะอันนี้ดูไว้เป็นความรู้อันนี้ปี11นะครับหลังจากปี10 1ปีล้อแท้ลายนี้เรียกว่าลายจตุคามรามเทพ คนไทยมันก็เข้าใจตั้งชื่อนะ
ช่วงนั้นกำลังดัง
ช่วงนั้นจตุคามเนี่ยใครไม่ห้อยถือว่าเชย นะสำหรับพี่น้องชาวไทยพุทธนะฮะ นี่นะฮะเขียนชัดเจนครับปี11ปี09ครับปี09ปี11เดือน11นะครับปี09ก่อนจะเป็นปีนี้นะครับปีนี้เก่ากว่าปีหนึ่งสีจะอ่อนกว่า ชัดเจนเลยสีอ่อนกว่าเห็นไหม นะครับเนี่ยดูสีรู้เลยอ่อนกว่าอันนี้จะทองอ่อนๆนะครับอันนี้จะส้มแป๊ดเลยนะฮะเสน่ห์ของ2010ที่มันแพงก็เพราะนี่แหละไอ้ส้มแป๊ดๆนี่แหละนะฮะแต่อันนี้ก็แท้สวยนะครับแต่ว่าปีสีจะอ่อนกว่าปีเก่ากว่าปีหนึ่ง
ต้มมันปูอ่ะ
ส้มมันปูถูกต้องนะฮะต่อไปลายนี้ครับลาย สายฟ้าฟาดนะครับปี2010ชัดเจนดูง่ายสีจะเข้ม2010สีเข้มดูง่ายอันนี้ลายสายฟ้านะครับ นะครับลายสายฟ้า มีหมากรุกเหมือนกันนะแต่ช่างใส่รถไปแล้วนะครับ นะมีอาร์กอนเป็น10คู่จะบ้ากันละมั้ง นะฮะ ปี2010ดูเลเซอร์ครับอันนี้จะชัดเจนเลยเนี่ยตัวหนังสือมันดูง่ายเลยฮะ อันนี้ปี2010นะฮะ ก็จะเหมือนลายสองกษัตริย์กับลายใบพัดใหญ่แต่นี่นะครับดูให้ดูปี2009อีกทีหนึ่งเพื่อนๆนะฮะแท้เหมือนกันนะแต่ว่าคนละฟอนต์แล้วนะครับตัวหนังสือไปไหนแล้ว มันอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งนี้นี่หว่า ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อตาลายแล้วครับเพื่อนๆนี่ฮะดูว่าเห็นจะๆเลยฮะว่าต่างกันยังไง เห็นไหมฮะเจ๊ ตัวหนังสือต่างกันไหมฟอนต์ตัวไม่เท่ากันแล้ว ข้างบนเล็กกว่าเห็นไหมข้างล่างใหญ่กว่า นะแต่ว่าแท้ทั้งคู่แต่ว่าล้อเทียมที่ทำมาเนี่ยจะทำมาเทียมเฉพาะปี 2010 เท่านั้นปี 2009 ไม่มีปลอม 2008 มันไม่มีปลอม 2003 2014 ยังไม่มีปลอมนะครับ 2010 คือล้อที่มีการทำสำเนาออกมาขายมากที่สุดนะครับล้อแท้นะครับยังไงก็คือแท้เราสามารถขายได้นะครับราคาตอนนี้ค่อนข้างไปไกลเพราะมันเลิกผลิตไป 10 ปีที่แล้วนะครับ อย่างทรง A ที่แพงที่สุดน่าจะเป็นลายหมากรุกนะครับตอนนี้แล้วก็จะมาเป็นลายนี้แหละสองกษัตริย์นะครับที่แพงนะ ที่แพงมี1ลายหมากรุก2 สองกษัตริย์นะครับ3สีล้วนก็จะเป็นสีทองล้วนหรือเงินล้วนนะครับอันนี้จะแพงนะครับส่วนรองลงมาก็จะเป็นพวกจตุคามกับสายฟ้านะครับทั้งที่สมัยก่อน10 ปีที่แล้วเนี่ย ซื้อราคามือหนึ่งเท่ากันนะครับแต่ว่าลายด้วยความนิยมเนี่ยลาย2ลายนี้ราคาจะถูกกว่า นะครับตามสภาพแล้วก็เป็นใบพัดใหญ่นะครับนะสองกษัตริย์สีล้วนจะแพงแพงสุดคือหมากรุกนะครับด้วยความนิยมของมันนะครับฝากวางเลยลูก นะฮะลุงก็เป็นรอยและนี่คือเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆสำหรับพี่น้องที่ สนใจเรื่องเกี่ยวกับล้อโดยเฉพาะล้อโมลาดสเปนนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ที่ช่างจ้อยเนี่ยช่างจ้อยเขาเอามาให้ดูนะครับก็เลยนำเสนอได้เห็นให้เห็นภาพนะครับให้เห็นจะๆไปเลย หูต่างกันเยอะนะ ต่างกันเยอะต่างกันเยอะฮะดูสีดูความมันเนี่ยนะฮะ มันคนละเรื่องอะนะฮะ ถามว่าใส่แท้ถ้ามันแพงเกินไปเราซื้อไม่ไหวทำไงซื้อของเทียมใส่นะครับไม่มีผิดถูกตามกำลังเราไหวบางคนเงินเดือน 20,000 จะไปซื้อล้อคู่ละ 4-5 หมื่นมันก็ไม่ไหวเปล่าวะใช่ไหมซื้อคู่ละ 2-3 พันก็ใส่ได้เหมือนกันวิ่งได้เหมือนกันนะครับแต่เวลาเราถอดขายมันอาจจะไม่ได้ราคาหรือว่าอาจจะไม่มีแต่ถ้าเป็นล้อแท้เนี่ย ยิ่งเฉพาะปี 2010 เนี่ยผมพูดตรงๆหมากรุกผมขายไปหลายคู่แล้วผมซื้อ 20,000 หมื่นกว่าบาท 20,000 30,000 ผมขายได้ 40,000 40,000 กว่านะครับมันเป็นอย่างนั้นถ้าสภาพใหม่ๆเนี่ยโหได้ราคาแน่นอนและมีคนซื้อไม่ใช่ราคาที่กุกันขึ้นมาเพื่อนๆนะฮะก็อยากจะบอกไว้ว่าซื้อแท้มันมีดียังไงนอกจากแท้แล้วเนี่ยมันขายได้ด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณเจ๊แล้วก็ช่างจ้อยลาดพร้าวที่อนุเคราะห์สถานที่แล้วก็ล้อทั้งหมดนี้มาให้ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่อยากนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆที่ติดตามกันนะครับด้วยการนำเสนอของผมป๊อกบ้านปูน Official ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณเจ๊ขอบคุณช่างจ้อยนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนเพื่อเป็นความรู้นะครับฝากติดตามด้วย Subscribe นะครับอย่าลืมนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย